รู้หน้าไม่รู้ใจนะจ๊ะ ใครจะบอกว่าตัวเองจนนะคะ อ่า เวลาคนเขาสร้างภาพนะคะ โพสต์นู่นโพสต์นี่มานะคะ ก็ไม่ต้องไปตาถลนแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่า อ่ะ โพสต์ออกมาเนี่ยไม่รู้เอาภาพมาจากไหนนะคะ ไปโพสต์ยืนข้างรถหรูของตัวเองหรือเปล่า โพสต์ว่าเป็นเจ้าของไร่เจ้าของสวน สิบ ไร่ ยี่สิบ ไร่ ใช่ไร่ของตัวเองหรือเปล่า เป็นเจ้าของไร่หรือเป็นลูกจ้าง ใครจะบอกว่าตัวเองจน แล้วมาคุยกับสาว สาวที่ไหนจะชอบ เขาก็ต้องบอกว่าตัวเองรวยนั่นแหละ แต่อันที่จริงก็ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า ในสังคมโซเชียลนะมันเชื่อยากนะคะ สวยนะคะ สวยต้องไม่โง่นะคะ บางคนนะคะก็ชอบโพสต์นะคะ กินหรูอยู่แพงนะคะ แต่ไปดูที่บ้านที่ไหนได้ทอดไข่กินทุกวันนะคะ แต่ว่าโพสต์ออกมากินร้านอาหารหรูหราหรูหรา จริงๆแล้วก็อ่าอยู่ห้องเช่านะคะ เศรษฐีกินข้าวกับปลากระป๋องนะคะ บางคนนะคะก็ชอบโพสต์อวดทงอวดทอง เอาทองมาโพสต์ เอาเงินมาโพสต์เป็นฟ่อนๆเลย แต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่เงินที่ว่าจะเอาไปเก็บนะคะ แต่เป็นเงินที่จะผ่อนของนะคะ ก็เอามาโพสต์สร้างกระแสสร้างภาพซะหน่อยให้คนอื่นดูแล้วแบบตาโตตาถลนออกมาจากนอกเบ้า ที่ Popklinkhajorn พูดนะคะ ก็ไม่ได้จะดับฝันของใครนะคะ แค่พูดเพื่อเตือนสติกันไว้นะคะ เพราะคนเรานะคะรู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ ในโลกสังคมโซเชียลสังคมของเราเองนี่แหละ ชีวิตของมนุษย์นะคะ แบบบางคนไหนก็ชอบอยู่บนโลกของความหลอกลวงนะคะ อ่า ชอบสร้างโลกของตัวเองขึ้นมานะคะ แล้วก็มาหลอกคนอื่น หลอกกันอย่างที่เห็นในข่าวที่ว่าหลอกกันเป็นแบบหลอกดูดเงินหลอกนู่นหลอกนี่ส่งลิงก์ดูดเงินอะไรประมาณเนี้ย เราก็ต้องระวังระวังหน่อยนะเวลาคุยกับใครในโลกโซเชียลอ่ะ